สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีครับ วันนี้อากาศไม่ได้เป็นใจเลย แต่ว่าตั้งใจจะไปกิน Tiger Sugar นะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เขามีที่นี่นานแล้ว แต่กบไม่รู้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราแบบว่า เล่น Facebook นะคะ มันก็จะมีส่วนมากอาหารที่กบพาเพื่อนๆไปกินน่ะ กบไม่ได้ search หาจากที่ไหนนะคะ เวลากบเล่น Facebook เหมือนเขายิง ad โฆษณาอะไรแบบนี้แหละ มาใน Facebook นะ กบก็เห็น กบก็ หลายๆร้านที่กบชวนไปกินน่ะ ที่กบพาไปกินน่ะ ก็คือได้มาจากยูใน Facebook นะคะ <laughs> วันนี้กบก็เลยจะพาไปกิน Tiger Sugar นะคะ จริงๆมีนานมากนะคะ ลูกสาวสามีเขาก็กินนะ กินอยู่ แต่เขาไม่รู้ว่าพวกเราไม่รู้จักนะ แล้วก็มันมีที่ลาสเวกัสมีหลายที่ใช่ไหมที่รัก
ที่นี่เหรอ
อาหารสาขา มีหลายสาขาใช่ไหมอาหารมีหลายสาขา แต่กบก็จะพาเพื่อนๆไปกินสาขาที่ใกล้บ้านกบมากที่สุดเลยนะ ขับรถไปไม่นานเนาะที่รัก แป๊บเดียวเอง <laughs> รถโรงเรียนนะคะ วันนี้อากาศแบบดูดีเพื่อนๆจ๋า มืดคลึ้มมากเลยนะคะ ท้องฟ้า ไม่มีแดดเลยนะคะ มืดตึ๊ดตือ นี่ค่ะ แป๊บเดียวเองไม่ถึง 5 นาทีนะคะเพื่อนๆจ๋า อยู่ข้างซ้ายมือของเรานะคะ ข้างขวานี่ก็จะเป็นตลาด SF นะคะ ตลาดจีนนะคะ ที่กบมาจ่ายตลาดบ่อยๆเนาะ นี่ค่ะ ข้างขวาเนี่ย มันอยู่ข้างซ้ายนะคะ Tiger Sugar นี่เห็นป้ายละ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า เราออกมาจากบ้านไม่ไกลเลยนะคะ นี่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  Tiger Sugar แล้วเจอกันแล้วค่ะ โอเค เข้าไปสั่งกันเลย นี่ นี่ค่ะ เราก็สั่ง เอาที่รัก มันไม่เหมือนกันนะที่รัก เอาเหมือนกันแต่อันนี้มันไม่เหมือนเราเอามาตรงนี้ เราต้องบอกเขาเข้ามาในร้านแล้วนะคะ เอาที่รักเขาต้องเอา number ด้วยเหรอ นั่นไง0016เราต้องเอาอะไรเปล่า
Right here. Right, bubble pearl here. It must be different number from what you got, right?
ให้สามีสั่งนะเราก็กำลังสั่ง นี่ค่ะเพื่อนจ๋ากบสั่ง2แก้วเนาะ ราคา 12.77 นะคะ โอเคเดี๋ยวกบไปเอา นี่ โอเค โดนเมียเอ็ดไปนะคะ ที่รักเราจะรู้ได้ไงว่าไหนเป็นของอะไร อันนี้ นี่ค่ะกบได้มา2แก้วนะคะ เพื่อนจ๋า นี่ Tiger Sugar นี่ Tiger Sugar นะคะ อันนี้มันบอกว่า ไหนของ
G B C เลย two of two
one or two
นั่งอันแรกสั่งแรก
อันนี้ของหนูใช่ไหมเออ
เออ อันที่สอง
อันนั้นของอายมาสัน เขาให้ทำแบบนี้ใช่ไหม
two of two CJ นี่เล่นเหมือนกันไหม CJ นี่บอก
ฮะ อันนี้ B 5 B บวก
ว่า
P and C I don't know ที่เรา มาเรามาดื่มกัน
อันนั้นเกี่ยวกับ bubble ไหมเราสั่งเจลเพิ่มมีอะไรนะ bubble เจลอะไรไม่รู้
อันนั้นเจนนี่ตัวเนาะ มาเรามาชิมนะคะเพื่อนจ๋า
สั่ง
ร้านคน มีแต่วัยรุ่นเนาะ
เอา
<laughs> ร้านนะที่เราไปก่อน ที่เราเอา ก้นลงดิเออมันจะได้แบบว่า นี่ไง เห็นเด็กพวกนั้นสั่นไหมอยู่หน้าร้านไหม วัยรุ่นเยอะมากร้านนี้คือแบบคนนิยมดื่มเป็นแบบวัยรุ่นนะคะกบว่า นะที่รัก
มันปีอะไร
ฮะ อะไรอะปีเสือ <laughs> ฮะ โอ้ ชนแก้วหน่อย ติ้งเดี๋ยวกบขอชิมของกบดูก่อนเนาะ บอบลูกเล็กนิดเดียว
เดี๋ยวนะบอก
เรียกเราบอก
อ่า
ไข่มุกเขาลูกเล็กนิดเดียวกบอยากให้เพื่อนๆเห็นจังเลยคือลูกเล็กมากเล็กจากที่กบเคยกิน แต่รสชาตินัวนัวรสชาติอร่อย แต่ความรู้สึกนะคะ ชาไข่มุกของเขาลูกเล็กมากเล็กแบบเล็กเหมือนสาคูเลยเนาะที่รัก
เออ
เล็กเหมือนสาคูลูกเล็กๆระวังนะคะเพื่อนๆถ้าดูดเพลินๆแบบอาจจะเข้าคอได้ง่ายเพราะว่าลูกมันเล็กมากขอชิมของสามีหน่อย ที่แบบ ของกบอร่อยรสชาติหวานหวานมันๆนะคะเพื่อนๆจ๋าหวานหวานมันๆของกบอร่อย ของสามีก็อร่อยเพราะของสามีเป็นกาแฟ หอมๆ เขามีลูกเล็กและลูกใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่รู้กล้องมองเห็นไหมนะคะ มีลูก เล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะคะสลับกันเนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋าถือว่ารสชาติอร่อยเท่าไหร่นะคะที่รัก5 เหรียญกว่า
I guess.
นี่ซี่อยู่กับ ถือว่าไม่แพงเลยเนาะที่รักมันตกแก้วละ5เหรียญ79นะคะของกบแก้ว5เหรียญของกบ5เหรียญ79ของสามีกบ5เหรียญ99นะคะถ้าเราไปซื้อร้านอื่นนะที่เราไปซื้อประจำก็เพิ่มเงินแค่ ข้างหลังที่พวกเราไปกินประจำมัน5เหรียญ50ใช่ไหม
จำไม่ได้
ประมาณ5เหรียญ50อันนี้แค่เพิ่มมาหน่อยนึงอร่อยด้วย ชนแก้วหน่อย ติ้ง หันมาทักทายเพื่อนๆหน่อย <laughs> โดนเมียเอ็ด โดนเมียเอ็ด เหมือนเด็กไหมคือสามีก็ไม่เหมือนเด็กนะพอโดนเมียเอ็ดที่รักตรงนี้ก็มีติ่มซำมีอะไรตรงเนี้ยซอยเนี้ยคือมีแบบติ่มซำมีอะไรเยอะมากเลยเนาะ วันหลังเรามาลองกินดูไหมที่รักมีเฝอด้วยใช่ไหมที่รัก PHO นี่โฮใช่ไหม เนี่ย
เกี่ยว
โอ้มีเฝอด้วยนะเพื่อนๆตรงนี้นะ
แห่งเรื่องแห่งเรื่อง อย่าได้อย่า
อุ้ย จะบอกว่าเสียงกบหัวร้อนน่าเกลียด มันมีรูปสปาเท้าอยู่ตรงนี้สามีบอกว่าเอาไหมอยากได้ไหม ไออยากได้ใช่ไหมไออยากได้ไอก็บอกหนูอ่ะ ของกบเนี่ยมันอร่อย มันหวานพอดี หวานกำลังพอดีทุกอย่างลงตัวนะคะไม่หวานมากหวานกำลังพอดีแล้วก็ แต่ของสามีกบ ถ้าตอนบ่ายๆกบต้องซื้อแบบของสามีกบแน่นอนเพราะมันเป็นกาแฟอร่อย เนาะที่รัก
ไม่ใช่กาแฟ
ของหนูไม่ใช่กาแฟ ของหนูเป็นแค่นมเฉยๆเป็นแค่อันนี้เฉยๆไม่ใช่กาแฟ โอเคค่ะเพื่อนๆกบไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋าที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาโอ้หนูจะเลอ <laughs> หนูขอโทษเอาขอบคุณเพื่อนๆเลยนะคะ หนูจะเลอ <laughs> หนูมากินอะไรมันจะเลอโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายยัง บ๊ายบายค่ะ mini heart ค่ะ